สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภาวลัยจันหอม อยู่ชั้นป.2/2 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการออกแบบเหรียญรางวัลค่ะ นี่คือผลงานของหนูค่ะ ช้างสีม่วงเป็นสัญลักษณ์มช.และโรงเรียนสาธิตมช.ค่ะ ช้างใส่เสื้อสีน้ำเงิน เป็นสีประจำโรงเรียนสาธิตมช.ค่ะ จะเห็นได้ว่าช้างทำท่าดีใจที่ได้รับเหรียญรางวัลในการเล่นกีฬาค่ะ นี่ก็คือเหรียญรางวัลในปีนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆและน้องๆที่โหวตให้ผลงานของเปรี้ยวหวานค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ